I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all, all that you want. So let me in, in my heart you fall.
เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเจมส์เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว R3 ปีสิบห้าครับวันนี้เพื่อผมจะรีวิวขายรถนะครับ ก็ยังอยู่กับริวนะครับริวสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
อ่า
ผมดีบิ๊กไบค์
แล้วเราจะเริ่มจากยังไงก่อน อันนี้เป็นรถที่ซื้อมาเพื่อเอามาขายเป็นแบบยังไงครับ เราเปิดเรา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 เปิดธุรกิจยังไง
รถ ก็รับซื้อรถนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์
เออ
แล้วก็ดีบิ๊กไบค์เดี๋ยวจะมารีวิวตัวไหนตอนนี้อ่ะ
เอาส่วนข้างล่างก่อนแล้วกัน ของแต่งไม่เป็นของแต่งหมดเลยไหม
อันนี้ครับของแต่งน็อตนะครับอาร์
น็อต
วัน
น็อตไทเท
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น็อตไทเทนะครับ ตัวละกี่บาทน่าจะสามสิบบาทได้มั้งไม่แน่ใจ
อ่าอันนี้คือของเดิมหมดเลยไหมแล้ว
เริ่มหมดครับ
สีนี่คือยังไง
สีนี้เจ้าของเก่าเขาพ่นมาครับ ก็ใช้ได้นะผมว่าโอเคเลยนะครับลองเมื่อไหร่
ใช้ได้ปกติ สีนี่คือพ่นเองใช่ไหมอืม งานเนี้ยบอยู่นะครับ
ว่าใช้ได้
มีตำหนินิดหน่อย
น้อยครับผมก็มาดูตรงนี้ดีกว่าเจมนี่ครับปั๊มเบรกเบมโบนะครับของแท้ตัวเอ็ม
ของแท้ครับ
ห้าสิบ นะครับหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ขาจับ อาร์ เอส วี เรื่องราคาก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับอันนี้มันจะมาเป็นคู่นะ
อืม
เพราะผมมีอันเดียวนะครับ
อันนี้มีอยู่แล้วปะ
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
<laughs> ของ อาร์ สาม ใช่ไหม
แล้วก็นี่ครับกาบหม้อน้ำ R3 ครับ
กลับมาน้ำจะเห็นไหมเนาะเห็นอยู่นะกลับมาน้ำเดี๋ยว อาร์ สาม
ก็นี่ครับปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับผม
ของแท้ปะเนี่ย
แท้ดิ
แท้หมดทุกคันทั้งคันเลยไหม
เออทุกชิ้นทุกชิ้นแล้วก็นี่นะครับจะเป็นปั๊มบน R6 เบิกใหม่เลยนะครับก็
ปั๊มบน R6 เบิกใหม่
มือ R6 เหมือนกันครับตรงนี้ปรับระดับได้เป็น
แล้วสายล่ะครับ อันนี้สายถัก
สายถักระฆังทองครับผม
ของระฆังทอง
ใช่
ของแท้เหมือนกันแท้หมดทุกอย่าง
แท้ครับผมแท้ แท้ของถมครับล้อเล่นล้อเล่นแล้วก็อันนี้เป็น
ไม่ใช่ของทองเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เป็นประกับกับ Active ก็อันนี้เป็นตัวอะไรโดมิโนสักอย่างเนี่ยไอตัวสตาร์เนี่ยของโดมิโน
อืมของโดมิโนเหมือนกัน
ใช่อันนี้ลังเบียร์ลีโอครับผม
อ่าลาเบริโอพาม
จะบ้า เลเตอร์นะ
มีตกมุกนะหน้าใบเหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ
นะโอเค
กระจกเดิม
ธรรมดาครับ
คิวเดิม
ชื่อเดิม
อ่า
ก็ครอบถังอ่าดูครอบถัง
เฮ้ย แหมครอบถังนี่แบบของจริงครับ อันนี้ครอบถังของจริง
นะ ครอบถัง อาร์ วัน นะครับผม
อันนี้คือเขาทำเองหรือสั่งทำอะไรยังไง
สั่งทำครับอันนี้ไม่น่าทำเองได้นะครับน่าจะยากอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็อันนี้ครับการลอยถังครับ
เดี๋ยวกันรอยถัง
น่ารักจังวะ
นี่มีแค่เนี้ย
เออ
อย่างน้อยก็กันพวกรอยเข็มขัดอะไรได้
รอยหำครับมันได้อยู่
เรียบร้อยหามเดี๋ยวเดี๋ยวหามใหญ่แล้วโอเค
ก็เริ่มครับอ่ะ
ไหนดูช่วงตัวเครื่องมีอะไรไหมมีการล้มมีน็อตไทเทข้างในอีก
ก็มีการล้มครับกันน็อต การล้มของอะไรเนี่ยโซมาซิ่ง
อืมสองข้างเลยไหม
ใช่
ข้างสองข้างนะครับแล้วไฟเลี้ยวนี่ของเดิม
นี่
นี่ไฟเลี้ยว
น่าจะเดิมนะคิดว่าน่าจะเดิม
นี่ไฟเลี้ยวของเดิมของ R3 ไม่น่าเป็น
ถึงงั้นของแต่งก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่แน่ใจ
ไม่ทำกันบ้านมานะครับสดเลยแล้วก็อันนี้
อ่า ซับแท้ง
โช้คไวซับแทงนะครับสปอร์ต G Sport ครับ G Sport
ของจริงของแท้ใช้ได้
ใช่ครับผมใช้ได้ปกตินะครับ
นี่ครับ
หนึบๆครับหนึบๆเลอะหน่อย
เห็นไหมนะสีดำเนี่ยเห็นไหมนะ <laughs> อ๋อนี่การอยู่นี่หว่านี่อยู่นี่
จอดนั้นจัด
นี่อันนี้คือเดี๋ยว คาร์บอน
เฮ้ยคาร์บอนว่ะ
คาร์บอนแท้ปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
เดี๋ยว เฮ้ยเจ้าของตัวรถซื้อมายังไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ย
ไม่รู้ไม่ได้สนใจด้วย
เอาแล้วไงอ่าอันนี้ใครรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าของแท้หรืออะไร
คาร์บอน นี่คาร์บอนตรงนี้ก็ซื้อรถได้ทั้งคัน
หรือฟิล์มลอยน้ำต้องดูเอาเดี๋ยวต้องทำการบ้านแล้วริวเราต้องจัดทำการบ้านเยอะๆล่ะจะรีวิวรถขายแหละ
ครับ ก็มาข้างหลังครับผมอันนี้เป็นท้ายสั้นนะครับท้ายของใครไม่รู้เหมือนกันเป็นท้ายสั้น
ท้ายสั้น ท้ายสั้นร้านใครก็ไม่รู้เรามารีวิวรถไม่รู้ว่าเหี้ยอะไรเลย
ใช่ครับผม
การบ้านไม่มี
แล้วกูจะมารีวิวทำไมวะเนี่ย
เออ
ครับโอเคครับผม
รีวิวขายรถอย่างเดียวอันนี้ล่ะ เหมือนฟิล์มลอยน้ำเลยหรือมันไม่ใช่อ่ะ
ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับเราเล่น
ใครรู้ต้องคอมเมนต์ไปด้วยนะครับว่ามันเป็นของจริงไหมหรือไม่ก็คนที่คนที่จะมาซื้อรถอ่ะ
แล้วก็ ใช่
มาดูนะครับว่าของจริงหรือเปล่ามันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ของแท้ไหมอะไรอย่างงี้ก็มาดูกันนะครับ
อืม ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วกันครับ
ใช่ครับเอ้ยอันนี้คืออะไรเอ่ย
นี่ฮะ
นี่นี่อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้เอาไว้ที่หลังอันนี้ที่เด็ด
อ๋ออันนี้เป็น อันนี้เป็นตัวยกนะครับสำหรับ stand ยกบิ๊กไบค์อะไรพวกนี้นะครับสามารถยกได้เลย
อืมเป็นเสริมออกมาเพราะว่ามันใช้กับตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ก็ล้อทำสีทองโครเมียมนะครับแต่ว่า
สีทองโครเมียม
มันก็ไม่ได้เงาเท่าไหร่
อ่าแล้วก็ทีเด็ดสุดอันนี้ทีเด็ดสุดอันนี้คือ
เดี๋ยวสุดเลยนะครับ ขวัญใจสายแว้นนะครับท่อแดงบางทรายนี่
อ่า ดี บี เอส
ใช่ใช้เฉพาะสนามแข่งเท่านั้น
นี่ครับมีเขียนบอกเลยนะใช้เฉพาะสนามแข่งเท่านั้น
เสียงทุ้มๆเลยครับตลอดอยู่เหมือนกัน
ทุ้มฟังเสียงหน่อยไหมอ่าฟังเสียงหน่อยอ่ะ
เบิ้ลไม่ได้ครับเดี๋ยวชาวบ้านกระทืบ
เออไม่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวชาวบ้านจะออกมาด่าแล้วด่าพ่อนอกแม่เลยแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยยังยังยัง
พังเฮ้ย
เสียงเครื่องอย่างแน่นนะครับ
ดูดูเลขไมล์ด้วยดูเลขไมล์ด้วย
ครับเลขไมล์
หมื่นกว่าโลครับหมื่นกว่าโลหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดนะหมื่นเจ็ดห้าร้อย โอเคพอก่อนพอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านออกมาด่าเดี๋ยวของหมดหรือยังน่า
ก็
น่าจะหมดแล้วนะ
น่าจะหมดแล้ว
ก็มีของแต่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวเรื่องราคาราคาเราจะเปิดยังไง
ใต้คลิปแล้วกันเดี๋ยวรอดูใต้คลิปว่าผมราคา
เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูใต้คลิปเอานะครับเพราะว่าตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าซื้อมาก็ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง
ใจก็ทักมาในแฟนเพจก็ได้หรือว่าจะติดต่อผ่าน IDLine ด้านล่างก็ได้ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ถ้าใครสนใจหรืออะไรยังไงก็ติดต่อได้แล้วเดี๋ยวผมทิ้งเฟซของริวไว้ให้นะครับก็สำหรับวันนี้ลาบอกบอกลาคุณผู้ชมเลย
ไปแล้วครับเดี๋ยวครับสนใจอย่าลืมโทรมาหรือทักไลน์มาก็ได้ครับ
<laughs> ไปแล้วครับ
คุ้มคันนี้คุ้มครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all, all that you want. So let me in, and my heart will fall.